ผู้ชมคะถ้าหากจะย้อนกลับไปในวันอังคารที่ผ่านมานะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการพิจารณาและอนุมัติพระราชกำหนดหรือพรกสี่ฉบับค่ะที่เกี่ยวกับการกู้เงินมาใช้ในการฟื้นฟูประเทศซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอย่างกว้างขวางนะคะโดยเฉพาะกรณีของพระราชกำหนดการบริหารหนี้เงินกู้เพื่อช่วยเหลือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือเรียกง่ายๆว่าพรกการบริหารหนี้เงินกู้หรือว่าพรกโอนหนี้นั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้นะคะ Hardcore ข่าวของเราจะมาพูดถึงพรกฉบับนี้ล่ะค่ะว่ามีความสำคัญอย่างไรและประชาชนตาดำๆอย่างเราๆเนี่ยนะคะจะมีส่วนได้ส่วนเสียอย่างไรกับพรกฉบับนี้รายการ Hardcore ข่าวของเราในวันนี้นะคะได้เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศาสตราสุดสวาสดิ์รองคณบดีฝ่ายบริหารคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้ามาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ Hardcore ข่าวนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้วครับ
อาจารย์ศาสตราสวัสดีค่ะพรกพูดสั้นๆพรกโอนหนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาเยอะมากต้องเรียนถามอาจารย์เลยสำคัญอย่างไรเราขออนุญาตเชิญเชิญอาจารย์นั่งเลยนะคะ
ได้เลยครับ
สำคัญยังไงคะอาจารย์สำหรับพรกฉบับนี้
คือมันเป็นพรกที่เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานนะครับระหว่างกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่สุดท้ายนะครับประชาชนก็อาจจะต้องมามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบหนี้ก้อนนี้ครับ
ค่ะหนี้ก้อนนี้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาท
ถูกต้องครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจริงๆเนี่ยนะฮะมันเริ่มตั้งแต่ประมาณสักช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งใช่ไหมครับที่กองทุนฟื้นฟูนะครับเข้าไปช่วยอุ้มสถาบันการเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะในช่วงประมาณสักสองห้าสี่สองถึงสองห้าสี่ห้านะครับก็ ทาง สถาบันการเงินเนี่ยเรากองทุนฟื้นฟูก็ได้ไปอุ้มนะครับแล้วก็มีใช้หนี้ก่อให้เกิดหนี้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับในวันนี้นะครับสิบสามปีอ่าใช่ครับสิบสามปีผ่านไปนะครับก็เหลืออยู่
ค่ะ ก็ลดลง ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทครับ
สิบสามปีผ่านไปแต่ลดลงไปไม่เท่าไหร่เองนะคะอาจารย์
<laughs> ก็ลดลงไปก็ดูเหมือนจะลงไปสัก สามแสนกว่าล้านบาทเองนะครับประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าจะถามว่าจริงๆแล้วตัวหนี้อันนี้เนี่ยหนี้สาธารณะนี้เนี่ยมีต้นตอมาจากไหนคะ
หนี้สาธารณะตรงนี้นะครับก็จริงๆก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับก็มาจากไอการที่
ค่ะ
กองทุนฟื้นฟูนะครับและพัฒนาระบบสถาบันการเงินนะครับเข้าไปอุ้มนะครับสถาบันเงินที่จะล้มในตอนนั้นนะครับในช่วงปี
ค่ะ ค่ะ
สองห้าสี่สองนะครับประมาณนั้น
ค่ะแบบนี้จากมติคณะรัฐมนตรีในการออกพระราชกำหนดฉบับนี้ออกมานะคะก็จะโอนไปจากกระทรวงการคลังไปให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยดูแล ตรงนี้เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่เป็นปัญหาที่ถกเถียงกันมาตั้งแต่เมื่อสักตอนปลายปีที่แล้วใช่ไหมครับจนถึงสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ทางแบงก์ชาติก็ดูจะไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือจริงๆแล้วนะครับไอ้ตัวไอ้ไอ้หนี้ที่เรามีเนี่ยนะครับไอ้
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทตอนแรกเนี่ยครับมันมีข้อกำหนดในเบื้องต้นในตอนแรกนะครับก็คือว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะครับจะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนที่เป็นเงินต้นเงินต้นใช่ไหมครับและกระทรวงการคลังจะรับผิดชอบในส่วนที่เป็นดอกเบี้ย
ค่ะ เงินต้นค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วนะครับแบงก์ชาติเองก็ ไม่มีไม่ค่อยมีผลกำไรเท่าไหร่นะครับเงินต้นก็ไม่สามารถที่จะชำระได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับทางกระทรวงการคลังก็จ่ายดอกเบี้ยนะครับประมาณปีละ
ค่ะ
หกหมื่น ล้านทุกปีนะครับ
ค่ะ
จนสุดท้ายนะครับถึงตอนนี้เราจ่ายหนี้ไปแล้วประมาณสักจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับประมาณหกแสนเจ็ดหมื่น
ค่ะ
ล้านบาทครับ
ค่ะตอนนี้พอพอมาให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลธนาคารแห่งประเทศไทยกับทางรัฐบาลนี่ตกลงเขาตกลงยอมที่จะมาดูแลแล้วใช่ไหมคะ
อ่า ก็ตอนแรกนะครับเขาก็เถียงกันนะครับว่ากระทรวงการคลังก็บอกว่าเออมันเป็นสิ่งที่แบงก์ชาติต้องรับผิดชอบนะคุณไม่จ่ายเงินต้นสักทีใช่ไหมครับแบงก์ชาติก็บอกว่าโอเคฉันไม่มีปัญญาที่จะต้องมาจ่ายแล้วก็หน้าที่ก็ไม่ใช่หน้าที่ในเรื่องของการหาเงินตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าจนมติวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พอเห็นรูปเป็นร่างออกมานะครับว่าเขาจะใช้วิธีการอย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็สิ่งที่ตอนแรกเราเป็นห่วงว่าเอ๊ะแบงก์ชาติจะจ่ายได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
มติออกมาในลักษณะที่ว่า แบงก์ชาติหนี้ทั้งหมดนะครับที่เหลือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านนะครับจะโอนไปที่กองทุนฟื้นฟู
ค่ะ
นะครับโดยที่กองทุนฟื้นฟูนะครับตามคำของท่านท่านรัฐมนตรีคลังก็คือจะเป็นพาหนะนะครับโดยที่มีแบงก์ชาติเป็นคนขับเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ
โดยการขับเคลื่อนนี้ทำยังไงนะครับก็คือในแง่ตอนนี้แบงก์ชาติจะต้องในตัวพรกที่ออกมาตรงนี้นะครับความหมายคือว่าแบงก์ชาติจะรับผิดชอบทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
ค่ะ
โอเคไหมครับเมื่อก่อนเราแบงก์ชาติจะรับผิดชอบแค่ในส่วนที่เป็น
ค่ะ
เงินต้นอย่างเดียวนะครับตอนนี้บวกคำว่าดอกเบี้ยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการที่ชำระหนี้ได้เนี่ยแบงก์ชาติตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสามแนวทางใช่ไหมครับอันที่หนึ่งก็คือมีกำไร ถ้ามีกำไร
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เราก็เพิ่มข้อกำหนดไปว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาใช้ในการชำระหนี้เงินต้นนะข้อที่สองก็คือในเรื่องของกำไรที่เกิดจากไอ้การบริหารไอ้กองทุนสำรองเงินตราทั้งหลายนะครับถ้ามีกำไรตรงนี้นะครับในทางบัญชีอะไรก็เอามาใช้หนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนข้อที่สามตรงนี้เพิ่มเข้ามาครับซึ่งน่าจะเป็นสาระสำคัญก็คือว่า
ค่ะ
จะให้หรืออนุญาตให้แบงก์ชาตินะครับสามารถเก็บค่าธรรมเนียมนะครับจากสถาบันการเงินได้
ค่ะ
นะครับ
ค่าธรรมเนียมมีระบุหรือยังคะว่าเก็บได้เท่าไหร่อย่างไร
จริงๆแล้วนะครับตามกฎหมายที่กำหนดเนี่ยจริงๆค่าธรรมเนียมที่เกิดจากที่เก็บในแง่ของสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับจะไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของของยอดเงินฝากนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็เก็บประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่เข้าสถาบันนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่
ค่ะ
confirm หรือไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เหมือนกับข่าวออกมาในทำนองว่าจะให้ทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยลดการจัดเก็บเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบงก์ชาติก็อาจจะจัดเก็บเพิ่มเติมนะครับอาจจะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพื่อให้ได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอดี ถ้าเกิดมองในมุมนี้นะครับแบงก์ชาติจะสามารถมีเงินจากค่าธรรมเนียมนะครับถ้าเกิดที่ที่ทราบจากทางด้าน
ค่ะ
ผู้อำนวยการทางสบนเนี่ยก็จะบอกว่าจะได้ประมาณปีละ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีครับก็จะสามารถใช้หนี้ก้อน
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทได้
ค่ะแบบนี้มีเสียงตอบรับมาจากสถาบันการเงินมาจากธนาคารพาณิชย์ว่ายังไงบ้างคะเห็นก่อนหน้านี้บอกว่าโอ้โหเหมือนเป็นการผลักภาระให้เขาหรือเปล่าตอนนี้เสียงตอบรับล่าสุดนี่คะว่ายังไงคะ
เอ่อตอนนี้ผมว่าทุกคนก็คอยจับตาดูนะครับว่าแบงก์ชาติกับทางด้านรัฐบาลเองจะใช้เครื่องมือแบบไหนนะครับจะจะจะจัดเก็บอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าหรือใช้วิธีการแบบอื่นนะครับตอนนี้ผมว่าทางด้านสถาบันการเงินก็จับตามองอยู่ครับ
ค่ะ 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 คือตอนนี้มันยังไม่ชัดว่าจะจัดเก็บแบบไหนกันแน่ที่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ในแง่ของหลักการเนี่ยรัฐบาลก็ได้ตัดสินออกมาแล้วนะครับว่าจะใช้ลักษณะแนวนี้นะแต่ในเรื่องของดีเทลผมว่าก็ต้องรอพวกเราต้องจับตาดูกันอีกทีครับ
ค่ะ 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 ค่ะแต่แบบนี้มองง่ายๆชัดๆแล้วเราประชาชนตาดำๆไปเกี่ยวยังไงจะได้รับผลกระทบยังไงบ้างกับเรื่องนี้คะ
หนีไม่พ้นแน่นอนครับเพราะว่าสมมุตินะครับว่าจะไปจัดเก็บค่าธรรมเนียมกับสถาบันการเงินเพิ่มขึ้นนะครับต้นทุนทางการเงินของแบงก์ก็แพงขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ว่าแบงก์เองจะเป็นผู้รับหรือเปล่าหรือว่าแบงก์เองจะผลักภาระมาที่ประชาชน
อืม ค่ะ
นะครับสมมุติถ้าแบงก์เลือกที่จะผลักภาระนะครับประชาชนที่ฝากเงินก็อาจจะได้ดอกเบี้ยเงินฝากน้อยลงนะครับประชาชนที่กู้เงินก็อาจจะได้ดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น
ค่ะ สูงขึ้น
นะครับ
อันนี้แหละก็คือกระทบกับประชาชนโดยตรงแน่ๆถ้าเป็นแบบนั้น
อ่าครับจะจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับก็เหมือนกับว่าเราก็ค่อยๆผ่อนส่งไปก็แล้วกันนะครับประมาณหนึ่งจุดหนึ่งสี่
ค่ะ
ล้านนะครับก็ก็อดทนกันไปสักยี่สิบกว่าปี
ก็คือประชาชนก็ช่วยผ่อนด้วยว่าง่ายๆแบบนี้
เราก็ช่วยกันผ่อนประมาณนั้น
จริงๆแล้วคนเราเกิดมาก็มีหนี้ติดตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์เห็นอาจารย์ว่าอาจารย์คำนวณแล้วแหละว่าหนี้สาธารณะที่ติดตัวของคนมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคนละเท่าไหร่
ผมผมลองดูจากยอดหนี้สาธารณะที่มีจุดในปัจจุบันนะครับประมาณสัก สี่จุดสาม ล้านล้านบาทนะครับเรามีประชากรในประเทศประมาณหกสิบ หกสิบห้า ล้านคนใช่ไหมครับก็ตกประมาณเราเกิดมาก็คงมีหนี้ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทประมาณนั้นนะครับ
ค่ะถ้าถ้าเปรียบเทียบกับต่างชาติเราสามารถเปรียบเทียบกันได้ไหมคะว่าหนี้สาธารณะของเรามีมากมีน้อยมันความมั่นคงเสถียรภาพการเงินการคลังมาแตกต่างกันยังไงเห็นอาจารย์บอกว่ามันค่อนข้างจะเปรียบเทียบกันลำบาก
เปรียบเทียบลำบากครับเพราะว่าประเทศที่แข็งแกร่งนะครับอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับเขามีหนี้ระดับหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถอยู่ได้ต่อ จี ดี พี เหมือนญี่ปุ่นมันคงไม่ได้หรอกครับเราลองดูประเทศในกลุ่มยุโรปที่มีปัญหาการเงินในตอนนี้สิครับ
ค่ะ
ประเทศในกลุ่ม พี ไอ จี เอส เอง พี ไอ ไอ จี เอส นะครับอย่างสเปนเองนะครับในช่วงปีสองปีก่อนเนี่ยระดับหนี้สาธารณะอยู่ต่ำกว่าระดับที่ อี ยู กำหนดนะครับคือระดับต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เขาก็ยังเป็นประเทศที่มีวิกฤตทางการเงินเกิดขึ้นนะครับประเทศไทยเองเราเองก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
fundamental หรือความแข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจเราเองพูดตรงๆเราก็ค่อนข้างจะอ่อนกว่าทางยุโรปด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดเรามีหนี้ระดับประมาณถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะมีปัญหา
ค่ะแบบนี้อาจารย์บอกไปแล้วว่าก็เหมือนกับว่าประชาชนก็ต้องช่วยชำระหนี้ หนี้สาธารณะอันนี้แล้วธนาคารพาณิชย์ต้องช่วยชำระไหมคะควรจะช่วยชำระด้วยไหมคะ
เราก็อยากให้เขารับภาระมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็คงจะไปบังคับเขาได้อย่างไรครับคือคือรัฐบาลอาจจะใช้วิธีการขอร้องนะคุณเราปรับลดภาษีเงินได้นิติบุคคลให้คุณแล้วนะครับจากสามสิบเป็น
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะเป็นยี่สิบต่อไปในปีหน้าอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อคุณช่วยเสียสละนิดนึงได้ไหมครับ ที่จะรับภาระในส่วนนี้ไปแต่มันก็ไม่มีอะไรที่จะไปบังคับได้นะครับว่าเขาจะรับหรือไม่รับ
อืมคือบังคับเขาไม่ได้
ใช่ครับ
ค่ะแบบนี้เราก็ต้องยอมรับภาระหนี้ไปแบบนี้
ถ้าถ้ามันออกมาในรูปนี้แล้วประชาชนยอมรับได้ในในผล ที่ที่ออกมาในเรื่องของพรกฉบับนี้เราก็ต้องยอมรับไปนะครับแต่ถ้ามองในข้อดีจริงๆนะครับก็คือพรกฉบับนี้ออกมาได้มันก็สามารถเคลียร์ปัญหาที่ยืดเยื้อมาเป็นสิบปีได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เราจ่ายอย่าลืมนะครับเราจ่ายดอกเบี้ยมาหกแสนเจ็ดหมื่นล้านแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรายังปล่อยสถานการณ์เป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า นะประเทศก็ต้องรับภาระหนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นความกล้าหาญของรัฐบาลในในประเด็นหนึ่งนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามที่จะเคลียร์ปัญหานะครับ
ค่ะแบบนี้อาจารย์มองว่าถ้าหากเรามองไปข้างหน้าถึงเสถียรภาพการคลังการเงินคงเงินคงคลังของเราในอนาคตจากพรกฉบับนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงไหมคะ
คือตอนแรกในในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะเป็นห่วงเสถียรภาพทางการเงินนะครับในเรื่องของแบงก์ชาติเราค่อนข้างจะเป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะแบงก์ชาติจะถูกแทรกแซงไหมนะครับตอนแรกเราก็เกรงนะครับเพราะว่าแบงก์ชาติเองก็คงต้องรักษาทางด้านเสถียรภาพทางด้านการเงินพวกอัตราเงินเฟ้อหรืออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะมานั่งถูกแทรกแซงจากรัฐบาลมันก็คงไม่ดีนะครับคงสูญเสียความเป็นกลางแต่ตอนนี้พอพอมติครม.ออกมาในลักษณะนี้นะครับเรื่องของเสถียรภาพทางการเงินวินัยทางการเงินผมไม่ค่อยห่วงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมกำลังแอบเป็นห่วงเล็กๆกันนะครับในเรื่องของวินัยทางการคลัง
ค่ะ
สังเกตให้ดีนะครับในช่วง สอง สาม สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการออกกฎหมายพิเศษนะครับพรกในการกู้หนี้ใหม่ๆเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะไทยเข้มแข็งเอง
ค่ะ อืม
แต่ว่ากันให้ดีนะครับไอ้หนึ่งในพรกที่ออกมาสี่ฉบับในครั้งนี้นะครับอันนึงก็เกี่ยวข้องกับการกู้หนี้ใหม่ขึ้นมาเพื่อบูรณะประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านจริงๆแล้วถ้าไปดูดีเทลผมเข้าใจว่ามันจะมีความใกล้เคียงกับทางด้าน ไอ้ หนี้ที่ออกมาในสมัยไทยเข้มแข็ง
ค่ะ
เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าการที่ออกหนี้มาโดยที่เขาเรียกว่าไม่ได้กลั่นกรองให้ดีเนี่ย
ค่ะ
แม้กระทั่งในสมัยที่เป็น กองทุนไทยเข้มแข็งตรงนั้นนะครับ เราก็ยังมีเหมือนกับมีการศึกษามาแล้วว่ามันก็ไม่ work ในเรื่องของประสิทธิภาพของของเงินที่เอาไปใช้นะครับที่ที่ประเทศไปก่อหนี้ขึ้นมามันก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
work ขึ้น
ค่ะ
นะครับครั้งนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับรัฐบาลฝ่ายค้านเองก็มีความวิตกนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องรีบออกไอ้ตัวพรก
ค่ะ
ตรงนี้ สามจุดห้า แสนล้านขึ้นไป
แล้วทำไมไม่ออกเป็นพรบได้มีเวลาให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้อาจารย์มองยังไงคะ
ใช่ ตรงถ้าถ้าเกิดรัฐบาลสามารถรอได้นะครับว่าให้ออกเป็นพรบให้ฝ่ายค้านเขามีสิทธิ์ที่จะเห็น detail หรืออภิปรายตรงนั้นได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ผมว่ามันก็คงจะดูสง่างามกว่านี้
ค่ะสุดท้ายให้อาจารย์มองว่าตกลงแล้วมีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรสำหรับพรกฉบับนี้คะ
นะครับ คือข้อดีก็คือว่าเรารัฐบาลเองก็ได้ตัดสินใจที่จะเคลียร์เนี่ยปัญหาหนี้ที่เกิดขึ้นคาราคาซังนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ข้อที่วิตกกังวลก็คือว่าสมมุตินะครับประชาชนเองเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วเราเป็นผู้แบกรับภาระหรือเปล่านะครับผมเกรงว่ากลัวจะเป็นอย่างนั้นนะครับอย่าลืมนะครับประเทศประชาชนทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เรามีหน้าที่เสียภาษีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าวันหนึ่งรัฐบาลมาเก็บภาษีจากเราเอาไปใช้จ่ายนะครับแล้วก็ไปก่อหนี้ก่อสินขึ้นมานะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับใช้วิธีการในลักษณะนี้เหมือนกับเก็บค่าธรรมเนียมใช่ไหมครับแล้วก็ผลักภาระสุดท้ายมาลงที่ประชาชน
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับประชาชนเองก็จะต้องเจอสองเด้งนะครับเด้งที่หนึ่งเด้งภาษีเด้งที่สองก็เป็นค่าธรรมเนียมพิเศษที่จัดเก็บขึ้นมา
ค่ะ
ตรงนี้มันไม่แน่ใจว่าจะก่อให้เกิดความยุติธรรมต่อประชาชนหรือเปล่านะครับ
จะกลายเป็นวิกฤตเหมือนในยุโรปเลยไหมคะอาจารย์คะ
วิกฤตในยุโรปเนี่ยในในปัจจุบันคงไม่เกิดนะครับแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ครับเพราะว่าสมมุตินะครับ
ค่ะ
ในในในมุมมองนักวิชาการนะครับตอนนี้เราเห็นว่าในช่วงสองสามปีที่กล่าวนะครับว่ามีการก่อหนี้ใหม่ๆขึ้นมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าจุดอ่อนที่สำคัญก็คือว่าเราไม่เห็นนะครับว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะบอกว่าเอ๊ะเขาก่อหนี้ก้อนนี้ขึ้นมานะแล้วจะชำระหนี้ก้อนนี้อย่างไรและเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการผลักภาระให้คนรุ่นถัดไปเรื่อยๆนะครับมันเหมือนเป็นบอลลูนนะครับ
อืม ค่ะ
วันหนึ่งนะครับเราเราก็ต้องอุ้มบอลลูนหรือไอ้ไอ้ถังน้ำหรือลูกโป่งที่อุ้มเต็มน้ำนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งลูกโป่งก็จะแตก
ค่ะ
ถ้าวิตกลูกโป่งใบนั้นแตกเมื่อไหร่เราก็คงหนีไม่พ้นวิกฤตนี้นะครับเราอาจจะเป็นแบบที่เกิดขึ้นในยุโรปในวันนี้ก็ได้นะครับและอนาคตก็อาจจะไม่ได้ช้านานก็ได้ถ้าเกิดรัฐบาลยังมีลักษณะของการก่อหนี้ที่มากมายต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเอาละค่ะเราเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับพระราชกำหนดฉบับนี้นะคะวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์ศาสตราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ Hardcore ข่าวขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
พักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของ Hardcore ข่าวค่ะ
ใหม่โครงข่าย สามจี ของคนไทยทุกคน บำรุงร่างกายด้วย
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง
บ้านเรามีน้ำและไรนาทำกินทรัพย์เรามีในดิน อยู่เป็นชุมชน พอเพียงหล่อเลี้ยงเกื้อกูลด้วยความสุข
ศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบธกสแปดสิบสี่แห่ง พร้อมรองรับการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพให้ชุมชนหลังน้ำลด
ให้เราพอกินพอใช้
ธกสสนับสนุนให้คนไทย น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อก้าวผ่านวิกฤตนำความสุขที่ยั่งยืนคืนสู่ทุกชุมชนตลอดไป
ตามรอยเท้าพ่อ
ดำมาทั้งชุดเลย ไม่ทราบไปงานศพที่ไหนล่ะครับ
คุณพ่อผมเสียครับ
เมื่อคืนดูบอลเปล่า
ใครชนะพี่
ทีมเยือน
กะแล้ว
ข่าวดีๆทำให้มีเรื่องคุย ฟรีหนังสือพิมพ์ เอ็ม ทู เอฟ
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า